สวัสดีครับ สวัสดีคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับnee kaew ayng เหมือนเดิมเลย ก่อนอื่นมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้กับแก้วด้วยนะครับผม วันนี้นะคะผมมีท่าทางพญานกจุติเข้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามาแบบไหนไปกันเลย นี่เลยครับผมถ้าใครนะคะที่เห็นพี่แก้วใช้อยู่นะคะผมก่อนหน้านี้เนาะก็มาแล้วนะคะผมท่าทางตัวนี้นะคะแล้วก็บินได้ไม่มีร่วงด้วยนะคะผมก็คือกดท่าปุ๊บมันก็จะค้างแบบนี้เลยจนกว่าเราจะเปลี่ยนท่าอื่นนะคะมาในตู้ของ 8T การันตีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่แก้วจะหมดเท่าไหร่แล้วก็ถ้าพี่แก้วหมดตู้มันจะเป็นเท่าไหร่นะคะผมพี่แก้วมีเพชรอยู่ที่ 81,028 diamond มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหมดตู้เท่าไหร่ไม่ใช่หมดตู้ดิปากไม่ค่อยดีเลยอ่ะวิอาจจะออกครั้งแรกก็ได้อ่ะพี่แก้วเลือกของที่จะออกก่อนนะครับผม อันนี้นะกันปะกิจกรรมนี้มานานนะทุกคน27วันเลยอะมา9 diamond แรกครับโอเค19 diamond ครับครั้งที่2โอเคพอแล้วมั้งได้แค่ลมพอ <laughs> และก็49 diamond ครับครั้งที่3ครับผมใครอย่าลืมใครมาแล้วก็อย่าลืมอุ้ยใครมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่แก้วด้วยนะครับผมขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้นะครับผมเรียบร้อยฮะดูท่าละ199ฮะตึ๊ดตึ๊ดโอ้เรียบร้อยครับ299ไม่มีคำว่าไม่เกลือสำหรับมายงชิดนะพูดจริงๆจากใจเลย399ฮะไม่ต้องลุ้นครับ499ตัวสุดท้ายครับผมว้าวได้แล้วเหมาตู้ไปดิเป็นไงล่ะพูดเหมาตู้เหมาตู้เหมาของจริงเลยครับผมโอเคก็เหลือนะครับผม7 9 4 5 6เหมาตู้อยู่ที่ 1,572 diamond นะครับผม1572เหมาตู้กับท่าทางใหม่นะครับผมแล้วก็พี่ว่ามันก็สวยนะสวยแล้วก็แบบใหญ่ดีแล้วก็ค้างได้นานด้วยนะครับผมใครที่อยากรู้นะครับผมก็ดูคลิปนี้แล้วดูแล้วก็ใครไปสุ่มแล้วหมดมากหมดน้อยหรือว่าเหมาตู้เหมือนพี่แก้วนะครับผมก็ลองคอมเมนต์บอกกันบ้างละกันนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวขอตัวก่อนละกันนะฮะจะไปแอคนิดนึงครับผมแอคทำไมมีตั้งนานละไปแล้วแหละ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณทุกคนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย
Till I collapse. I've been moving too fast, got my foot up on the gas, full throttle till I crash. I'm back with a vengeance. You